สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็มาพบกับการประยุกต์ใช้งาน เรื่องเกี่ยวกับทำโครงงานเกี่ยวกับบอร์ด Kidbright นะครับอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งครั้งนี้นะครับเราก็จะมานำบอร์ด Kidbright นะครับมาทำเครื่องแจ้งเตือนการสวมหน้ากากอนามัยแบบอย่างง่ายๆกัน โดยอุปกรณ์หลักของเราก็จะใช้เป็นบอร์ด Kidbright เช่นเคย 2 ก็คือจะเป็น เรื่องของบอร์ด Ultrasonic นั่นเองนะครับซึ่งอยู่สีเขียวๆด้านข้างล่างนี้นะ แล้ว3นะครับวันนี้เราจะมีลูกเล่นอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือการ เขาเรียกแจ้งเตือนแบบเป็นเสียงนั่นเองนะครับโดยเราจะสามารถนำไฟล์จาก SD card ให้ตัว Kidbright นะครับเลือกเล่นได้เลยว่าเราจะเล่น ตัวเสียงไหนหรือการแจ้งเตือนแบบไหนไปโดยเครื่องนี้นะครับก็จะจำลองการติดตั้งนะครับอยู่ในลักษณะก็คือเป็นจุดคัดกรองนะครับหรือว่าเป็นประตูหลักการทำงานคร่าวๆของมันนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับหลักการทำงานของการแจ้งเตือนนะครับก็คอยตรวจสอบว่ามีคนผ่านเข้ามาก็คือเงื่อนไขมันถูกต้องก็ให้ทำการส่งเสียงแจ้งเตือนนะครับให้ตอนนี้ให้สวมหน้ากากอนามัยนะก็คือถ้ายังไม่มีคนมาก็กลับไปคอยเช็คเรื่อยๆนะครับซึ่งวิธีการเช็คว่ามีคนผ่านเข้ามาจุดคัดกรองหรือประตูที่เราสร้างขึ้นมาหรือเปล่านะครับก็เราจะใช้เงื่อนไขก็คือว่า จะใช้เซ็นเซอร์ Ultrasonic นะครับตัว Ultrasonic ก็คือเป็นเซ็นเซอร์วัดระยะทางนั่นเองนะครับเมื่ออ่านระยะทางได้น้อยกว่า30เซนติเมตรนะครับก็แสดงว่า ตอนนี้นะครับมีคนเดินผ่านตัวประตูที่เราสร้างขึ้นมาแล้วนั่นเอง เมื่อมีคนเดินผ่านมาปุ๊บนะครับแล้วก็ทำการส่งเสียงแจ้งเตือนซึ่งอย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับเราจะให้ตัวบอร์ด Kidbright นะครับไปสั่ง การเปิดไฟล์เสียงนะครับจากโมดูล MP3 นะครับที่ชื่อว่า DFPlayer นั่นเองซึ่งไฟล์ที่เราจะให้ตัว Kidbright นะครับเปิดหรือว่าจะแจ้งเตือนไปเนี่ยซึ่งเราก็สามารถนำไฟล์ต่างๆนะครับที่เป็นไฟล์ MP3 เนี่ยใส่ไปใน SD card ได้เลยโดยวิธีการสร้างไฟล์นะครับ ในรูปแบบการสร้างไฟล์ก็จะมี รูปแบบของมันอยู่นะครับก็คือ ในไฟล์ SD card นะครับเราก็ต้องสร้าง ไฟล์เสียงขึ้นมานะครับโดยมีชื่อก็คือเรียงเป็นตัวเลขเลยนะครับก็คือ 0001 002 003 นะครับก็คือเป็นตัวเลขนั่นเองนะครับเรียงไปจนถึงหลักพันเสียงได้เลยนะครับ ซึ่งก็มีข้อจำกัดอยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือว่า เราจะต้องนำไฟล์เสียงที่เราจะใช้งานนะครับไปวางอยู่2ที่นะครับก็คือตามรูปนี้เลย คือ1นะครับเราจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า mp3 อยู่ ซึ่งไฟล์เสียงที่อยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็ไฟล์เสียงที่อยู่ในโฟลเดอร์ mp3 นั้นนะ เหมือนกันเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องวางไว้ทั้งสองอันนะครับ แต่อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของเขาเนาะเราก็ต้องทำตามเขานั่นเอง ซึ่งไฟล์เสียงที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็เรา เอาง่ายๆกันเลย คือเราไม่ต้องไปอัดเสียงนู่นนี่นั่นให้มันเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เอาเสียงจาก Google ได้เลยนะครับ โดยเข้าไปที่เว็บนี้นะครับ Sound of Text นะครับ ก็คือเราพิมพ์ ตัวอักษรอะไรหรือเป็นประโยคอะไรไปได้เลยนะครับ ซึ่งเว็บนี้ก็จะมีให้เลือกหลากหลายภาษานะครับ เราจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาไทยก็ได้นะครับ เมื่อได้ไฟล์มานะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ ให้เป็นตามตัวเลขที่รูปแบบมันกำหนดดังนี้ เมื่อรู้การทำงานต่างๆแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะมาเข้าสู่วิธีการเขียนโปรแกรม ซึ่งเราได้ทำการเซตโปรแกรมไว้ดังนี้ อันนี้คือโปรแกรมที่เราจะใช้งานนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้เขียนโปรแกรมให้มันสามารถเชื่อมต่อกับตัว อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็การทดสอบการทำงานเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมก็อยากให้แนะนำการใช้งานหรือการทดสอบอุปกรณ์ก่อนนะครับ ว่าตอนนี้อุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อเนี่ยมันใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ เชื่อมต่อได้ไหมสั่งงานต่างๆได้ไหมนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มการเขียนโปรแกรมนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราเขียนโปรแกรมไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เราก็จะแก้ไข ไม่รู้เขาเรียกว่าไม่รู้จุดสิ้นสุดนั่นเองนะครับ สุดท้ายก็ต้องมาไล่ใหม่เหมือนเดิม ผมก็เลยแนะนำให้การทดสอบ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไปทีละขั้นตอนนั่นเองมาเริ่มสร้างโปรแกรมกันใหม่เลยนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม KBIDE มานะครับ มันก็จะเป็นลักษณะหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งจะมีบล็อกอยู่ 2 อันนะครับ ก็เป็นบล็อก Setup แล้วก็ Loop Setup นี้ก็คือมีหน้าที่เอาไว้ พวกตั้งค่าการเซต pin ต่างๆสำหรับการเชื่อมต่อโมดูลหรือเชื่อมต่อเซนเซอร์นะครับ ส่วนการทำงานที่มีการทำซ้ำๆนะครับ เราก็จะใช้งานในส่วนของฟังก์ชัน loop นั่นเอง ก่อนอื่นเราก็ต้องไปทำการติดตั้งปลั๊กอินก่อนนะครับ ซึ่งเราจะใช้อยู่ 2 อัน หนึ่งก็คือเป็น Ultrasonic ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ตอนนี้เมื่อค้นหาเสร็จนะครับ ก็จะชื่อ Ultrasonic นะครับ เป็นรูปตาอย่างนี้ ซึ่งผมได้ดาวน์โหลดแล้วเนาะ ใครยังไม่ดาวน์โหลดก็กดตรงปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ชื่อเป็น DFPlayer นะครับ DFPlayer นะครับ ก็เป็นลักษณะเป็นบอร์ดสีดำๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมได้ติดตั้งไปแล้ว ส่วน plugin คำสั่งต่างๆนะครับ หรือชุดคำสั่งสำหรับอุปกรณ์จะอยู่ตรงที่ plugin ด้านล่างนี้นะครับ แล้วให้เลื่อนไปหาตัว DFPlayer แล้วก็ตัว Ultrasonic นั่นเองครับ ซึ่ง การลากใช้งานนะครับ ก็ลากลากลากมาต่อ แต่ผมขอ ดีไปแล้วกันนะครับปุ๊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 บ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการเขาเรียกว่าทำการ set up pin นะครับ ให้ตรงตามรูปที่เรา ใช้งานก่อนหน้านี้นะครับไปดูรูปก่อน รูปที่เราใช้งานก่อนหน้านี้ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อลักษณะดังนี้นะครับ ก็คือ ตัว Ultrasonic นะครับ จะมีใช้สายสัญญาณอยู่ 2 อันนะครับ 1 ก็คือ ชื่อ Trig นะครับ 2 ก็คือชื่อ Echo นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวช่อง Trig นี้นะครับ ต่อกับช่อง Input ที่ 1 ตัว Echo ต่อกับช่อง Input ที่ 2 นั่นเองนะครับไปดูในส่วนของโปรแกรมสิเราได้ทำการเชื่อมต่อถูกไหมนะครับ Echo ต่อกับช่อง 33 นะครับ ก็คือเป็นตัว เขาเรียกตัวแทนหรือชื่อ ของตัว Input 2 นั่นเองนะครับ ส่วนตัว Trig นะครับ ก็ต่อกับ Input 1 ซึ่งตรงกับช่อง 32นี่ก็ถูกต้องแล้วนะครับ มันจะไม่ถูกยังไงนะเพราะว่าผม test ไปแล้วนั่นเอง มาอีกอันนึงนะครับ ก็คือการต่อ DFPlayer นั่นเองนะครับ ซึ่งการต่อ DFPlayer เนี่ยเราจะใช้สาย jumper นะครับ ทำการเชื่อมต่อทั้งหมด 4 สายนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยงอยู่ 2 อัน แล้วก็สายสัญญาณนะครับ ซึ่งเราจะเชื่อมต่อแบบ เป็นซอฟต์แวร์ serial นะครับ หรือว่าการใช้ตัว serial นั่นเองนะครับ ในการคุยระหว่างบอร์ด Kidbright กับตัวโมดูล MP3 นี้ ซึ่ง จะต่อลักษณะดังนี้นะครับ ก็คือ ไอ pin แรกต่อที่ช่องไฟ 3.3 pin ที่ 2 นะครับ คือเส้นสีเหลืองเนี่ยต่อกับช่อง 23 แล้วก็สัญญาณสายสีน้ำเงิน สีฟ้านะครับ ต่อกับช่องที่ 19 นั่นเองนะครับ ก็ตรงตามโปรแกรมของเรา เลยนะครับ ทีนี้ ผมได้ทำการ test อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ต่อมาเราก็มาสร้างเงื่อนไข ซึ่งวิธีการสร้างเงื่อนไขนะครับ ขอวางไว้นี้ก่อน การสร้างเงื่อนไขก็คือเราต้องไปที่ Logic นะครับ แล้วให้เลือกคำสั่ง if do ตรงนี้นะครับ if แล้วก็มีคำว่า do ซึ่งเราบอกเราจะสร้างเงื่อนไขก็คือ ค่าที่อ่านได้จาก Ultrasonic นะครับ ก็คือคำสั่งนี้นั่นเองนะครับ read distance เป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ เราต้องทำการเปรียบเทียบว่า ตอนนี้ที่เซนเซอร์อ่านค่าได้อยู่เนี่ย มันมีค่า น้อยกว่า 30 เซนติเมตรหรือเปล่านะครับ เราก็ไปหาคำสั่งมีคำว่าน้อยกว่าไหม แล้วก็มีตรงเท่ากับนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายเป็น น้อยกว่านั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ทำการ copy นะครับบล็อกตัวนี้ ก็คือ read distance นะครับ แต่ถ้าใครยังหาบล็อกนี้ไม่ได้นะครับ ก็ไปอยู่ในส่วนของตัว Ultrasonic นะครับ ผมก็เอานี้มาเลยอย่างนี้ ปึ๊บ ถ้าที่อยากได้จาก Ultrasonic นะครับมีค่าน้อยกว่า เท่าไหร่เอ่ย30 30มันเป็นตัวเลขใช่ไหมแล้วก็ไปที่คำสั่ง math นะครับแล้วก็เลือกไปเลย30ถ้าน้อยกว่า30เราบอกว่าเราจะส่งเสียงแจ้งเตือนไปใช่ไหมครับว่าให้มีการสวมหน้ากากนะอะไรอย่างนี้ ซึ่งคำสั่งให้การส่งเสียงก็คือ DFPlayer play นั่นเองนะครับตรงข้างบนตรงนี้ แต่ถ้าใครหาในส่วน DFPlayer play ตรงนี้ไม่ได้นะครับก็ไปที่ plugin นะครับแล้วก็ไปที่ DFPlayer mini fast ตรงนี้นะครับ ก็อยู่คำสั่งพวกนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ก็ หลักการทำงานก็จะมีเป็นเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับลองทดสอบดูซิว่าตอนนี้ที่เราเขียนโปรแกรมเนี่ยกับ การที่เราสร้างเงื่อนไขออกมาเนี่ยมันทำงานถูกต้องไหมครับก่อนอื่นเราก็ไปเลือกที่บอร์ด Setup บอร์ดก่อนนะครับว่าทำการเชื่อมต่อกับตัวบอร์ด Kidbright แล้วหรือยังครับก็เลือกความเร็วให้สูงสุดเลยในการอัปโหลด ก็กดอัปโหลดไปเลยครับ ตอนนี้เราได้ทำการอัปโหลดโปรแกรมนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปดูผลงานกันเลยดีกว่านะครับ มีเสียงออกมาแล้วนะฮะทีนี้ ชุดการทำงานกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวบอร์ด Kidbright นะครับตัวนี้เป็น Ultrasonic ตัวนี้เป็น DFPlayer ครับเราได้ทำการใส่ SD card เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวสีดำๆตรงนี้ ส่วนนี้ก็เป็นลำโพง ครับ ลองเอามือไป ปิดกั้นเซนเซอร์ดูนะครับ สังเกตว่าเมื่อ มีอะไรไปกั้นไว้นะครับมันเหมือนกับว่ามันพูดไม่จบนั่นเองนะครับดังนั้นเราก็ไปแก้ไขโปรแกรมอีกนิดนึงนะครับคือเราได้ทำการเพิ่มบล็อก delay นะครับหลังจากตรง DFPlayer Play ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้ ตัว เล่นไฟล์เสียงนะครับทำการหน่วงเวลาเพื่อที่ให้เล่นไฟล์ที่1นี้จบนั่นเอง ครับ ไปดูผลอีกรอบหนึ่งกันดีกว่าครับ ผมจะเอามือไป กั้นตรง Ultrasonic นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับไฟล์เสียงของเราเนี่ยก็ทำการ เล่นไฟล์เสียงนะครับจนครบประโยคที่เราอยากได้นั่นเองครับ หลักการทำงานของอุปกรณ์ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากนำไปประยุกต์ใช้งานอื่นๆนะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ หรือถ้าใครติดปัญหาไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามมาที่ช่องของเราหรือว่าทางเพจ Facebook ของเราได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ